มาออกแล้ว
Racing in race 7.
อาราดีคุณทองเอกเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงตัวที่สองเพชรธงชัยที่สามมิโตมะที่สี่อโลกัสเซียที่ห้าต่อไปเป็นบิ๊กแดดดี้มังกรโอรานและไดนาไมต์ที่โค้งไปสามคุณทองเอกเป็นตัวนำเพชรธงชัยเป็นตัวที่สองคุณเฮงเฮงที่สามบิ๊กแดดดี้ที่สี่ไดนาไมต์ที่ห้าต่อไปเป็นมังกรโอรานที่โค้งไปสองทางตรงคุณทองเอกเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงที่สองนี่คุณทองเอกเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงที่สองไดนาไมต์ที่สามนี่คุณทองเอกเป็นตัวนำนี่คุณทองเอกเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงที่สองไดนาไมต์ที่สามนี่คุณทองเอกเป็นตัวนำคุณเฮงเฮงที่สองไดนาไมต์ที่สาม